อ่ะเดี๋ยวมีลูกค้ารออยู่นิดนึง
คันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คันนี้
อ๋อคันนี้
ปาเจโร่นะครับพิเศษตรงที่คันนี้นะ
อ่ะ
ของแต่งเยอะมาก
เยอะ
ไล่ไปตั้งแต่ตัวจุดหลักๆก็คือล้อแม็กเป็น ที อี นะครับคันนี้สีทองนะแล้วก็ชุดแต่งเยอะมากมีรอยนิดนึงมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถามว่าเก็บให้ไหมเก็บให้อันนี้คือรถที่เพิ่งมาเลยนะ
ลูกค้าบางคนเขาก็จะถามว่าทำไมถึงไม่ทำให้เลยแต่แรกล่ะ
เพิ่ง ไม่
อ่า
อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาให้ดูแบบนี้ก่อนอ่าไม่ขัดนะครับคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะลูกค้าบางท่านชอบรถที่เข้ามาเดิมๆไม่ต้องทำอะไรเลยมีรอยบอกจะทำสีตรงไหนบอกอ่าแบบนี้สบายใจนะครับทั้งคนซื้อและก็คนขายสบายใจคันนี้อ่ามาเป็นล้อนะครับตัวนี้เป็นขอบขอบยี่สิบนะครับซีรีส์ยางค่อนข้างหนานุ่มนะครับยี่สิบไม่แข็งนะตัวนี้ซีรีส์ซีรีส์แก้มห้าสิบนะ
อ่า
ซีรีส์แก้มห้าสิบย้ำว่ายางใหม่แม็กใหม่นะครับถ้าท่านใดที่ไม่ชอบอติดรูพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมแต่งมาสวยมาก
ให้ feeling ง่ายๆว่ายังไงดีคะเวลาขับ
อันนี้สปอร์ตใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าหล่อแล้วใช้งานไม่ได้ไม่ใช่มันหล่อไม่เอาไหนนะครับย้ำว่ารถคันนี้มีเจ้าของก่อนหน้านี้เพียง
คุณเอกคุณเอก
หนึ่งท่านนะครับชุดมือเปิด Kevlar แท้นะครับอันนี้คือแท้นะครับใย Kevlar นะฮะแท้นะครับ Kevlar แท้มันจะมีมิติเป็น สาม ดี นะครับ
อ๋อไม่ใช่
เป็นเส้นใย Kevlar อยู่ข้างในเป็นเส้นใย Kevlar อยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีตัวรองถ้อยมือเปิดสีดำมาให้ไม่ชอบเปลี่ยน
อันนี้ ยืดหยุ่นได้ทุก
<laughs> เนี่ยบอกเลยว่า
คุ้ม
ในฐานะของคนอยู่ในในในวงการรถยนต์นะครับมาหลายปีอยากจะบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าจับตามองที่น่าใช้มาก
อ่า อืม
นะครับคุ้มเงินแน่นอนคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียไปแน่นอนนะครับ
อ่า
ราคาเหลือเพียงเท่าไหร่
ตอนเนี้ยปกติอ่ะถ้าตอนเปิดตัวเขาอ่ะมาล้านห้าเลยนะคะ
อ่า
ตอนนี้เหลือเจ็ดแสนเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดเจ็ดเก้า โคตรถูกเลยนะท่านใดที่หาอยู่นะพี่อาร์ตบอกเลยว่าการันตีความพอใจรับประกันความพอใจว่าถ้าท่านกำลังหารถอยู่นะ เอส ยู วี นะครับ หรือรถพื้นฐานปิกอัพแบบนี้นะ
อืม
คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากเรื่องรถคันนี้นะครับให้คะแนนเลยนะหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย
อืม อืมเป็น
ให้ไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรถที่น่าใช้มากนะย้ำอีกรอบหนึ่งนะ
อ่าคือใช่คือไม่ค่อยเห็นเนาะในด้วยสเปคด้วยคือปกติเราจะเห็นด้วยใน
ครับ อ่า
Legender
อืม
อ่าแล้วก็ด้วยสเปคประมาณเนี้ย
น้อย ใช่ความคุ้มค่านะครับถ้าอยู่ใกล้นะครับมาลองขับได้เลย